สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับปลั๊กไฟนะครับของ bll รุ่น b ห้าแปด นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟที่ได้มาตรฐานมอกนะจ๊ะไม่ว่าคุณจะซื้อนะครับกับปลั๊กไฟยี่ห้อไหนนะครับสำคัญนะครับต้องมีมอกนะครับเพราะว่าเคยมีนะครับ YouTube บางคนนะครับเขาไปแกะปลั๊กที่มันไม่ได้มีมาตรฐานมอกคุณรู้ไหมครับอะไรเกิดขึ้นนะครับ บางยี่ห้อที่ไม่มีมอกนะครับไม่มีสายดินนะจ๊ะถึงตายนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะซื้อที่มีมาตรฐานมอกนะครับเพราะว่าที่มีมาตรฐานมอกก็คือว่ามีสายดินแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีพวกเนี่ยครับเป็นพลาสติกแบบเกรดที่ทนความร้อนนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอไฟลุกนะครับก็จะไม่มีการลามนะครับแล้วก็มีมาตรฐานนะครับที่เป็นสายไฟในวงจรของไทยนะครับซึ่งถือว่ามีมาตรฐานที่สูงมากนะครับอ่ะสองนี้ก็เป็นแนวแขวนนะครับอันนี้นะครับใช้แล้วค่อนข้างที่จะใช้ดีนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับไอ้ตัวนี้ความยาวนะครับสาม สามเมตรนะจ๊ะก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ไม่ได้ในระยะไกลครับกับอย่างที่สองนะจ๊ะก็จะมีนะครับกับหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับแล้วทุกอันนะครับก็จะมีปุ่มนะครับและก็ ส่วนในเรื่องของมาตรฐานนะพี่อันบอกเลยนะครับว่าหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถเช็คได้นะครับก็คือว่าถ้าเกิด คุณนะครับซื้อปลั๊กแบบเกรดดีๆอ่ะซึ่งราคาเกินห้าร้อยนะมันจะมีน้ำหนักมากเพราะข้างในวงจรเขาจะเยอะนะครับแต่อันนี้มันไม่เกินห้าร้อยไงนะครับ ก็มันจะได้แบบมาตรฐานอะทั่วๆไปน้ำหนัก ได้ตามมาตรฐานไม่ได้เบามากก็คือมีวงจรอยู่นะครับแต่สิ่งที่พี่อันชอบนะครับคือตรงนี้จ้ะ เห็นไหม นี่ต้องปุ่มกดเขาไม่ได้กองแกงนะจ๊ะนี่ สวิตช์กดเขาแบบ เห็นไหมเฮ้ยแน่นใช้ได้แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราใช้ปลั๊กไฟนะครับถ้าเป็นรุ่นดีๆนะเสียบเข้าไป นี่มันจะดังแก๊กแล้วคุณลองขยับเขยื้อนดูเฮ้ยมันจะแน่นและก็นะครับทำให้เกิดความปลอดภัยเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเสียบแล้วไม่แน่นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันมีโอกาสเกิดประกายไฟได้นะครับดังนั้นเนี่ยปลั๊กไฟต้องเสียบแล้วปุ๊บ แน่นเห็นไหมพอมันแน่นปุ๊บโอเคนะครับมันจะไม่มีโอกาสเกิด การดันออกมานะเกิดประกายไฟนะครับเนี่ย เวลาดันต้องมาปุ๊บอ่ะเห็นไหมอย่างนี้นะครับเข้าต้องดังแก๊กนี้นะครับก็โอเคนะครับใช้มาแล้วก็ค่อนข้างจะดีนะครับอ่ะตรงนี้มีเบรกเกอร์ด้วยนะจ๊ะก็นะครับได้ตามมาตรฐานนะครับแต่สิ่งที่ชอบที่สุดคือตัวเนี้ย เอ้ยตัวเนี้ยชอบสปริงตัวนี้มากมากเลยนะครับเพราะให้มันแบบเป็นสปริงแบบของดีไง โอเคครับแล้วก็ใช้มาก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับเพราะว่าเสียบไปปุ๊บอ่ะมันแน่นมันแน่นนะครับนี่เอาออกแน่นโอเคครับเพื่อการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้ครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเริ่มนึกแค่อยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า